ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยวจังหวัดน่านนะครับนะ จังหวัดน่านก็จะมาเที่ยว ทางธรรมชาติจริงๆนะครับ จังหวัดน่านฮะ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปแวะชม วัด ภูมินทร์นะฮะวัด ภูมินทร์นะฮะวัดภูมินทร์ นะครับ วัด ภูมินทร์นะครับ ครับของจังหวัดน่านนะครับนะ เราจะมาดูกระซิบรักตรงนี้นะครับนะกระซิบรัก วัดภูมินทร์นะครับนะโอ้ เขาจะกระซิบเลยฟังเสียงนี่ฮะเขาบอกว่ากระซิบรักนะครับนะว่าอะไรนะครับ ครับบอก I love you นะครับ
อ๋อนี่ก็เป็นกระซิบกันเนี่ยกะ
ไม่ใช่มันอยู่ที่กำแพง เนี่ยเขาเนี่ย
หากันไปวิหาร
ครับไหนวิหารนี่เหรอ
วิหารทางขวามือ
นี่ครับก็จะมีที่ ขายของนะครับนะบูชาก็จะมี ดอกไม้นะครับนะวันนี้ งู นวดนิ้ว งูนวดนิ้ว ละ10 บาทอ๋อ พิเศษ6ตัว
ลองได้ค่ะ
นะเอา ลองดูนะฮะอันนี้งูนวดนะครับอ๋อ
ค่ะ
ที่เขาใส่ใน
เครื่องบริหารนิ้วค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเดี๋ยวสาธิตให้ค่ะ
นิ้วมือเนาะ เออเดี๋ยวเราสาธิตนะฮะ
เอานิ้วชี้มาค่ะก่อนจะไปนิ้วอื่นทุกครั้งปล่อยมือตามสบายไม่ต้องเกร็งค่ะ
เอานิ้วชี้นะ เออครับเอาชี้เข้าไป
ปล่อยมือตามสบายนะคะ
แหย่เข้าไปใช่ไหมอ๋อ
ค่ะสวมไปปกตินะคะ
ครับ
ดึงเบาๆอย่าดึงค่ะอย่าเกร็งค่ะปล่อยมือตามสบายรีแลกซ์นะคะค่ะ
อ๋อ อ๋อเหมือนกับ
เวลานิ้วล็อกค่ะคลึงเบาๆหนึ่ง
อ๋อโอเคนี่การล็อกมาอันเท่าไหร่เลยนะ
ค่ะเวลา ตัวละ10 บาท6 ตัว 50ค่ะเป็นของฝากนะคะ
อ๋อเดี๋ยวผมมานะครับผมเข้าไปกันก่อนเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ ตัวละ10 บาท6ตัว50 บาทนะครับนะขอบคุณมากครับแม่ค้าครับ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 
ค่ะเชิญค่ะ ยกน้องช้างไม่ต้องค่ะตักเลยนะคะ
ครับเดี๋ยวครับ พักเก็บผ้าถุงนะครับ ขึ้นตรงนี้แหละครับนะข้อควรปฏิบัตินะครับ เขาจะให้ถอดรองเท้าก่อนนะครับนะ พระวิหารนะครับนะ ข้อควรปฏิบัตินะแต่งกายให้เรียบร้อยกรุณาถอดรองเท้าห้ามนำอาหารเครื่องดื่มขึ้นอุโบสถนะครับ ไปแล้วผมจะพาไปแล้วนะครับ อ๋อนี่นาค นี่ตัวนาคเหรอ อ๋อนี่ของผมก็แปลกเลยฮะนี่ตัว หัวนาคอยู่ตรงไหนหัวนาคอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ก็แปลกนะครับนะผมหา ให้ตัวอะไรนะฮะ จะหางก็ไม่ใช่ เดี๋ยวผมต้องดูเข้าไปข้างใน นี่สงสัยหางนะครับนะในตรงนี้สงสัยหางนาคนะครับ หัวสงสัยมุดเข้าไปข้างในนะครับนะดูตามผมมานะครับนะ หัวน่าจะอยู่ข้างในนะครับแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ เดี๋ยววัด พาไปดูนะครับ โอ้ สวยงามมากเลย ดูก่อนนะครับ อ๋อ อ๋อโผล่ขึ้นมา สวยงามมากนะครับนะ มีวัดภูมินทร์นะครับ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยการ เข้ามาบูชานะครับก็จะมีการกราบ บูชาพระพุทธปฏิมากร จุดธูปเทียนนะครับอธิษฐานนะครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอถึงที่พระพุทธ นะครับ ฐานขอให้มีโชคมีลาภสุขที่ประการขอสู่ความมุ่งมั่นปรารถนา สา วางแล้วครับนะครับ ผมจะพาไปดูโอ้โหพระพุทธปฏิมากรนะครับมีทั้งหมดนะครับ สี่ด้านด้วยกันวัดภูมินทร์นะ วัดภูมินทร์นะครับนะโอ้โห สวยงามมากนะครับ อ๋อ นะครับวัดภูมินทร์นี้ที่ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ก่อนนะ โอ้ ครับ ตามมาวัดภูมินทร์นะครับนะพระปฏิมากร รูปปั้นของครูบาศรีวิชัยนะครับ ความเหมือนนะครับสาธุสาธุ นะครับเราดูพระ ปฏิมากร สวยงามมากนะครับ สี่องค์ด้วยกันนะครับ มานี้ด้านหน้าอ๋อเห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับว่า หัวนาคอยู่ตรงไหนนะครับผมเจอแล้วเดี๋ยวผมจะพาดู อ๋อเมื่อกี้เราขึ้นข้างหลังนะครับแต่ข้างหน้านี่เขา อ๋อ หัวนาคอยู่ตรงนี้นี่เองเพราะว่าเมื่อกี้นี้เราขึ้นด้านหลังเพราะด้านหน้าเขากำลังปรับปรุงอยู่นะครับกั้นสีเขียวไว้ ผมจะให้เห็นดูพญานาคอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ดูแล้วว่า หัวพญานาคโผล่ที่ไหนนะครับ ด้านหน้า เขาจะมีประตูเข้าอยู่ด้านหลังนี่นะครับนะโผล่มาแล้วเห็นแล้วครับเห็นหรือยัง อ๋อเห็นแล้วพญานาค อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ วัดภูมินทร์ เดี๋ยวเราไปเข้าไปดูข้างในนะครับนะโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว เมื่อกี้นี้ถ้าท่านชมย้อนหลังเมื่อกี้นี้ก็จะเห็น หางอยู่ หลังอุโบสถด้านโน้นนะทะลุมาด้านหน้าด้านนี้นะครับนี่ตัวหัวนาคต้องอยู่ด้านหน้านะ ประตูหลังก็จะหางนาคจะโผล่ด้านโน้นเลย โอ้เข้าใจทำนะครับ อ๋อเมื่อกี้นี้ผมไปกราบ พระปฏิบัติกรด้านหลัง นะครับประตูหลังนะครับนะ ก็เลยเห็นหาง ของ นาคหัวนาคอยู่ด้านนี้ เพราะตอนนี้ทางเข้าด้านนี้ หัวนาคอยู่ด้านนี้หัวนาคนั้นหางนาคอยู่ข้างโน้น ครับที่สำคัญที่สุดก็คือที่เรา มาเที่ยวชมวัด ภูมินทร์ก็คืออะไร ภาพประวัติศาสตร์นะครับนะคือภาพนี้แหละฮะ ภาพประวัติศาสตร์คือที่ เขากระซิบรักกันนะครับนะดูตรงนี้นะครับ โอ้ว่าเกียรติเลยครับนะ ใครมาจังหวัดน่านถ้าไม่มาชมวัดภูมินทร์ก็ถือว่ามาไม่ถึงจังหวัดน่านนะครับ สวยงามมากนะครับนะ แต่นี้ยังไม่ได้ซ่อมแซมนะครับนะ โอ้โหดู ทุกคนจะต้องมานะกระซิบรักบอกรักกัน นะครับโอ้โห นี่แหละครับ หนุ่มสาวนะครับนะเขากระซิบรักกันนี่เห็นไหม โอ้ยสวยงามมากนะครับนะ ด้านบนก็จะมีภาพ วาด ผนังนะครับแตกต่างจากที่อื่นนะครับที่อื่น ตรงนี้ก็จะเป็นภาพวาดเกี่ยวกับ การลงโทษนะครับว่า ใครทำบาปทำกรรมไว้ยังไงนะครับเป็นภาษาเมืองนะครับนะ
นอกจะมาอธิบายให้ฟัง2
แต่ผม
นาที
ครับสวัสดีครับ
เลยถ่ายเลยถ่าย
ครับสวัสดีครับขออนุญาตเนาะ
เสียงดังหน่อยก็ได้
สวัสดีค่ะสำหรับภาพนี้นะคะเป็นภาพปู่ม่านและย่าม่านหรือเรียกว่าภาพกระซิบรักบรรลือโลก ปู่ม่านนะคะได้กระซิบรักไว้กับย่าม่านเอาไว้ว่า
พ่อม่านกับแม่ม่านใช่ไหม
ปู่ม่านย่าม่านค่ะ
ปูม่านปูม่านย่าม่านครับครับ
กำฮักน้องกูปีจากฝากเก็บไว้ในน้ำก็กลัวน้องจะเหน็บหนาวจากฝากเก็บไว้บนปืนอากรากลางหาก็กลัวหมอกเหมยจะซ่อนดาวลงมาขลุ่มจากฝากเก็บไว้ในวังควงคุ้นก็กลัวเจ้ามาปาใส่และจะหลู่นอกของปีไป ก็เลยเก็บเอาไว้ในอกในใจของตาใจปีนี้จะคือมันให้ อาฮีอาเฮ ยามกูปี่ลับแลสะดุ้งตื่นเววา หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยกลางนะคะ จะมีความหมายอยู่ว่า ความรักของพี่นี้ หากจะฝากเก็บไว้ในน้ำก็กลัวน้องจะเหน็บหนาว หากจะฝากเก็บไว้บนพื้นอากาศกลางหากก็กลัวเมฆหมอกจะได้เดินดาวลงมาปกคลุมของความรักของพี่เสีย หากจะฝากเก็บไว้กลางข่วงกลางคุ้ม ก็กลัวเจ้ามือมาเจอแล้วจะแย่งน้องของพี่ไป เลยฝากเก็บเอาไว้ในอกในใจของตัวชายพี่นี้ ให้มันร้องไห้ รำพีรพันหาน้องอันเป็นที่รัก ไม่ว่ายามหลับหรือยามตื่นก็ไม่หายคลายคิดถึงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ สงสัยตรงไหนสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ
ครับ ครับเยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับนี่ก็คือ มัคคุเทศก์นะครับนะมาบรรยายเกี่ยวกับ นะครับภาพ ปูม่านย่าม่านนะครับนะโอ้โห สวยงามมากนะครับเนาะ นี่แหละ ความสวยงามของปูม่านย่าม่าน นะครับตรงนั้น